จังหวัดสุพรรณบุรี รัฐมนตรีช่วยเกษตรปล่อยคาราวานปฐมฤกษ์โคเนื้อไปเวียดนาม ที่ลุงเชาว์ฟาร์ม อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี นายประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานปล่อยคาราวานโคเนื้อส่งออกไปขายที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีนายประภาส ภิญโญชีพ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันเป็นสักขีพยาน ซึ่งการปล่อยคาราวานโคเนื้อในครั้งนี้ ถือเป็นการนำร่องการค้าโคเนื้อสู่ตลาดเวียดนาม ตามที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยคณะ DAH กรมสุขภาพสัตว์ กระทรวงการเกษตรและพัฒนาชนบทเวียดนาม ส่งหนังสือแจ้งความสนใจนำเข้าโคกระบือจากประเทศไทย และได้เดินทางมาดูงานด้านโคเนื้อในไทย และล่าสุดได้ส่งหนังสือแจ้งข้อกำหนดและระเบียบการส่งออกโคกระบือของไทยไปยังเวียดนาม รวมถึงแจ้งอนุมัติให้ฟาร์มโคกระบือจำนวน 14 ฟาร์มของประเทศไทย ส่งออกโคเนื้อไปยังเวียดนามได้ตามจำนวนที่กำหนด มีผลตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน จนถึงวันที่ 28 กันยายน 2566 ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้ส่งหนังสือขอความร่วมมือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในการควบคุมการขนส่งข้ามพรมแดนไทยลาว และลาวเวียดนาม ซึ่งสปป.ลาวแจ้งว่ายินดีให้การอำนวยความสะดวกขนส่งโคกระบือมีชีวิตจากไทยผ่านสปป.ลาว ไปยังเวียดนาม กรมปศุสัตว์ได้เร่งชี้แจงแนวทางปฏิบัติการส่งโคเนื้อไปจำหน่ายยังเวียดนามให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของเวียดนาม นายประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่า ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มีความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างดียิ่ง ซึ่งปัจจุบันไทยเป็นคู่ค้ากับเวียดนามในการส่งออกสินค้าหลักที่สำคัญ เช่น ชา กาแฟ เครื่องเทศ น้ำมันสำเร็จรูป และสินค้าทางการเกษตรอีกหลายรายการ สำหรับในรายการสินค้าโคเนื้อ ภายหลังจากมีการเจรจาการค้าร่วมกันระหว่างผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่ในช่วงปลายปี 2565 ในวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จะมีการส่งออกโคเนื้อจากประเทศไทย ไปยังสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ถือเป็นจุดเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดี ผลจากความสำเร็จในวันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้การส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อให้แก่พี่น้องเกษตรให้มีรายได้ที่มั่นคง และเป็นขวัญและกำลังใจอันดีที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรยึดถือในอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อได้อย่างยั่งยืน ภัทรพล พรหมภักดิ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน